เลื่อนข้างล่างนะครับเลื่อนข้างล่าง ที่มันเป็น สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ แล้วกดไปที่คำว่าลบพื้นหลังครับ เห็นไหมฮะ ครับเริ่ม ครับกดถัดไปก่อนครับ เห็นไหมครับเห็นพื้นหลังไหมครับคำว่าพื้นหลังครับลบพื้นหลังเลื่อนดูสิครับ เลื่อนดูก่อนเนี่ยเห็นไหม อ่ะ อ่านลบพื้นหลังครับ ใช่ครับ เออเดี๋ยวเท่าที อ่าอ่าอ่าไม่ใช่คลิปอันนี้เอาเป็นรูปรูปที่ถ่ายไว้เมื่อกี้ลืมไปครับมาใหม่ อ่ารูปครึ่งตัวเมื่อกี้ลืมไป
เปลี่ยนไม่เอาวิดีโอแล้วนะคะ
อ่าไม่เอาวิดีโอครับก็อ่าอ่าจริงๆวิดีโอก็ได้ครับแต่ว่าเมื่อกี้ให้ถ่ายรูปอ่าครึ่งท่อนมาเอาเล่นตัวนี้ก่อนโอเคครับ ครับ เลือกรูปเลยครับเข้าโครงการใหม่แล้วเลือกรูปครับ ครับเลือกรูปถ่ายก่อนครับรูปถ่ายครึ่งท่อนนะฮะ เดี๋ยวนะครับเราเข้าไปเลือก นี่ไม่ใช่เหรอใช่ครับลองจิ้มดูนี่ อันไหน ลบพื้นหลัง อ่าช้าๆครับช้าๆครับอ่า อันนี้อะไร
รูปแบบ
พื้นหลัง
รอบจบ
เดี๋ยวนะฮะ
ไม่ได้ไอโฟน ไม่มีครับ ข้อความที่อาจารย์ว่าไม่มี ภาคสอง
พอเจอไอโฟนทีไรแล้วมึนทุกที เพราะมันให้ได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา ภาพตัดปะอ่านี้ให้เอฟเฟกให้ ฟิวเจอร์ให้
มีเมฆ
เอฟเฟก เออตัด
ไม่มี
รูปแบบพื้นหลัง
มันก็เป็นแบบนี้
อ่ะมันให้พื้นหลังอย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันมาครับโอเคครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ครับ เอ่อ อืมอันนี้ไม่มีเหมือนกันใช่ไหม
อ่ามันมีคำว่าพื้นหลังเฉยๆไม่มีคำว่าลบแต่ไอ้เครื่องหมายนี่ลบป่ะไม่ทราบข้างในที่เป็นเพราะไม่เคยไม่เคย
เดี๋ยวนะครับ นี่ไง
ไม่มีเลือกเลย
ไม่ให้ครับ ไม่ให้กดกดแบ็กกลับมา มันไม่ เดี๋ยวนะถ้าถ้าถ้าเราเราจิ้มมันก็ไม่ให้เหมือนกันนะ
ลองลองไปเอาไอโฟนมา
อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรอ๋อไม่ใช่อันนี้อะไร ไม่ได้ มันไม่ให้ คือถ้ากรณี iPhone มันจะไม่ค่อยให้ อ่าลองดูดิ
ไม่ได้ได้แค่แก้ จะเป็นยังไง กดพื้นหลังมั้งกด
มันอะไรเขาไม่
ไม่ได้อันนี้มันกดอยู่แล้ว
ไม่ให้
ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีมันไปได้ตอนเขาเลือกเห็นไหม
ได้ไหม อ่ามีใครอ่ามีใครถนัด iPhone อีกไหม
มี